สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤษภาคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมีนลัคนามีนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับชาวมีนได้เป็นไพ่ Six of Pentacles นะครับ Six of Wands ไพ่ The Hierophant ไพ่ The Star แล้วก็เป็นไพ่ The Hangman โอเค ทีนี้เรามาดูแถวล่างเพิ่มเติมกันนะครับว่าชาวราศีมีนลัคนามีนจะเป็นยังไงกันต่อ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่2เหรียญ เด็กถือเหรียญ Five of Wands แล้วก็เป็นไพ่4ดาบ ใบสุดท้าย4ไม้ อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Nine of Cups โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะครับ ในช่วง ประมาณ 1-5 นะครับธันวา1-5 พฤษภาคมเนาะอาจจะต้องระมัดระวังอยู่ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ เพราะเนื่องจากดาวศุกร์และราหูเนี่ยกุมกันอยู่ที่ลัคนามีนอยู่ แต่ในช่วงวันที่ 5 พฤษภานะครับ ดาวราหูจะออกจาก ลัคนาไปทับในเรือนวินาศเป็นตำแหน่งเกษตรบดีไว้นะครับ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือดาวราหูเนี่ยจะโคจรไปค้ำหลังลัคนาเป็นตำแหน่งเกษตรไว้ แต่ก็ได้กฎพินทุบาทคือราหูเป็น 12 กับลัคนานะครับ แปลว่าอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่คิดทำอะไรเนี่ยมักจะต้องดูแลในเรื่องของ ผลประโยชน์ของตัวเอง หรือว่าระมัดระวังเรื่องของความโป๊แตกเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าราหูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการค้น เวลาโคจรไปอยู่ในภพวินาศมันจะค้นแหลกเลยค้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยปกปิดเอาไว้แฉกลับขึ้นมา อันนี้ต้องระมัดระวังสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ แล้วราหูเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเรียกว่ามันกระแทกข้างหลังไว้อยู่นะครับ มันอาจจะทำให้เบียนอยู่ข้างหลังลัคนา ก็เลยต้องเป็นพินทุบาทนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนต้องระมัดระวัง แต่มันก็ค้ำหลังลัคนาไว้ทำให้เราเกิดความมั่นคงไม่ล้มไม่พังไม่จบไปก่อนนะครับนะแต่มันจะจบเพราะว่าเราอาจจะปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันเป็นประเด็นนะครับ อันนี้จะต้องอีกเรื่องหนึ่งนะ มันแล้วแต่บุคคลนะครับ มันไม่ได้แปลว่าทุกคนนะ มันต้องมีดาวสัมพันธ์ด้วย แต่ว่าเอาเท่าที่ดูคือ คืออย่าปกปิดอะไรแล้วกันนะครับปกปิดได้แหละแต่ถ้ามันไม่สำคัญมากแต่ถ้ามันสำคัญมากๆเนี่ยปกปิดไว้อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันอาจจะถูกขุดคุยขึ้นมานะครับอย่างกระทันหันเกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังส่วนนะ ดาวพฤหัสบดีคือดาวประจำตัวเนี่ยจะโคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนที่4ของลัคนาอันเนี้ยช่วยไว้เลยเพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตำแหน่ง4กับลัคนาเรียกว่าตำแหน่งประทุมเกณฑ์นะครับเป็นเกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์ผู้มีปัญญานะเกิดไพ่ The Hierophant ขึ้นมา Hierophant เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีสติปัญญามีความคิดมีในเรื่องของการเอาชนะภัยแก่ศัตรูนะครับสามารถที่จะได้รับการปกป้องจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วยังได้รับการสนับสนุนจาก ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มีชาวปัญญามีความคิดที่จะเอาตัวรอดได้อย่างดีนะครับมีโอกาสที่จะมี ความสุขความสมหวังในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของอสังหาที่ดินบ้านเอาพูดง่ายความมั่นคงของชีวิตมันจะปรากฏขึ้นมานะครับเกิดขึ้นได้นะประมาณนี้มีสติปัญญาที่ดีมี การแก้ไขปัญหาที่ถูกและมีความสุขความสมหวังดีๆจาก Four of Wands ก็คือการงานของชาวราศีมีนจะประสบความสำเร็จในช่วงหลังวันที่ 13 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุนะเพราะว่าดาวการงานเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนความมั่นคงนะแต่เป็นตำแหน่งประแปลว่าเราต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นก่อนแล้วคุณถึงจะได้รับอานิสงส์ของความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นหรือต้องไปอาสาต้องแบกรับก่อนถึงจะมีโอกาสของความสำเร็จมันมีไพ่ Five of Wands ต้องระมัดระวังในเรื่องปัญหาอุปสรรคเข้ามาในช่วงจังหวะหนึ่งก่อนนะครับมีความเครียดความกดดันนะเข้ามาบ้างแต่มันจะค่อยๆฟื้นฟูและปรับและแก้ไขได้เยียวยาได้จากไพ่ The Star The Star คือการเยียวยาการพักฟื้นความในการรักษาหรือว่าเป็นเกี่ยวกับพันในเรื่องของ ความหวังใหม่ที่ดีขึ้นก็ได้นะครับเนาะแล้วมันก็จะทำให้เรามีสติในการยั้งคิดทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้อย่างเต็มที่ 6 ไม้คือชัยชนะความสำเร็จในเรื่องการงานนะครับแล้วก็ Four of Wands ก็คือ เราสามารถที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมีความมั่นคงมีความสำเร็จดีมีในเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับดังนั้น จะได้สิ่งดีๆเข้ามาแบบเนี้ยนะสำหรับชาวมีนนั้นก็ต้องพยายามทำให้ตัวเองปล่อยวางนะครับแล้วก็พยายามฟื้นฟูทุกสิ่งทุกอย่างไปอะไรที่เคยอึดอัดนะครับอะไรที่เคยมีปัญหามีประเด็นเนี่ยพยายาม แก้ไขปัญหาแล้วก็พยายามหยุดนิ่งรอดูสถานการณ์ถ้ารู้สึกเหนื่อยก็พักเพราะว่าบางทีเนี่ยการงานอาจจะสุมอาจจะเยอะหน่อยในช่วงหนึ่งแต่มันจะค่อยๆฟื้นกลับมาโอเคขึ้นเริ่มมีสถานการณ์ที่ปรับและเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับมีการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้ความสำเร็จมีโอกาสที่จะ เด่นและปังมากๆในรอบหลายปีเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะมาอยู่ในตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยนะจะอยู่ในช่วงเนี้ย ไปจนถึงประมาณ เขาเรียกอะไรดีปทุมไม่ใช่สิเป็นประทุมเกณฑ์แล้วก็เป็นองค์เกณฑ์คือความมั่นคงความเข้มแข็งความถาวรด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นตำแหน่งประแต่ได้ตำแหน่งเกณฑ์พิเศษแล้วนะแปลว่าเราต้องแบกภาระก่อนถึงจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีและดีแบบก้าวกระโดดเลยดังนั้นใครที่ ไม่ต้องอิดออด นะชาวมีนไม่ต้องอิดออดถ้าคุณได้รับการไหว้วานได้รับการแบบ เหมือนมีคนมาบอกว่าแบบเนี่ยช่วยฉันหน่อยนะแล้วฉันจะไม่ลืมบุญคุณเลยถ้าช่วยในช่วงนั้นน่ะบอกเลยว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับการตอบแทนแบบก้าวทวีคูณ นะครับนะประมาณนั้นอันนี้คือบอกไว้ก่อนว่าอย่าอิดออดกับการที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะครับแต่ต้องเป็นในช่วงหลังวันที่13พฤษภาก็คือกลางเดือนไปแล้ว นะครับถึงจะได้รับผลดีตรงนี้เข้าใจไหมครับประมาณนี้เนาะ ทุกอย่างมันก็จะเหนื่อยหนักก่อนแต่มันจะมีผลลัพธ์ที่ดีแบบก้าวทวีคูณบางทีมันมาแบบกระทันหันที่คุณอาจจะรู้สึกว่างงๆเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้นะแต่มันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าผมอะแต่ก่อนผมดูดวงไม่เป็นยังไม่เคยดูดวงแต่ก่อนนะครับตอนเด็กๆแล้วกัน ยังไม่ดูดวงแบบก่อนที่จะเข้ามาวงการดูดวงเนี่ย ผมน้องผมเนี่ยเขาเคยไปดู อาจารย์คนหนึ่งนะครับแล้วเขาแนะนำให้ว่าแบบเนี่ยปีหน้าเนี่ย หรืออีก2ปีเนี่ยปีหน้ากับปีถัดไปเนี่ยคุณจะดีมากๆในรอบหลายสิบปีน้องงงแล้วเกาหัวเลยว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ตกงานเฮ้ยตอนนี้ไม่มีงานทำคือมีนะครับแต่หมายทำงานกับพ่อแม่แต่หมายถึงว่า มันไม่ได้อะไรเป็นเม็ดเป็นหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าอยากทำงานของตัวเองแต่มันดูไม่มีทิศทางเลยนะครับประมาณนั้นเพราะเรียนจบมาก็อยู่กับพ่อแม่ตลอดอย่างเงี้ยครับแต่เงินเดือนมันก็น้อยไม่ได้เยอะนะครับเขาก็แค่พอให้เราแบบใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับช่วยกันในกงสีแหละประมาณนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็อยากจะออกไปทำงานของตัวเองแต่เราก็ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเราจะไปยังไงอะไรยังไงก็เลยไปถามนะครับแล้วอาจารย์ท่านนั้นบอกว่าอีกปีถึง2ปีคือปีหน้ากับปีถัดไปเนี่ยจะปังมากๆเลย น้องก็แบบไม่เชื่อว่าแบบทำไมถึงจะได้ขนาดนั้นทั้งที่แบบว่าเคยว่างงานมาเป็น10ไม่ใช่ 4-5 ปีนะครับไม่ได้งานเลยแล้วทำไมอยู่ดีจะมาแบบมีงานมีอะไรให้ทำขนาดนั้นแล้วได้เงินแบบปังๆเด่นๆอย่างนั้นเลยปรากฏว่าได้จริงๆนะครับเราได้ตามที่ ที่อาจารย์ท่านนั้นบอกด้วย ก็คือเข้ามาในทางโหราศาสตร์นี่แหละครับก็เลยประสบความสำเร็จได้ก็เลยมีเงินมีใช้อย่างทุกวันนี้ได้นะครับถึงแม้ตอนนี้จะ drop ลงมาเยอะแล้วแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังถือว่าพอประคับประคองได้ดีกว่าแต่ก่อนอยู่นะครับก็ยังถือว่าไปได้เนาะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะว่า ดวงของคุณมันก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งสงสัยให้รอดูไว้ว่าจริงหรือไม่จริงมันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะสำเร็จนะแต่เราต้องทำให้ถูกต้องด้วยปรากฏว่าผมทำถูกต้องในตามดวงไงเพราะดวงผมอะบอกว่าได้ดีในทางโหราศาสตร์หรือคำแนะนำจากบุคคลอื่นแต่ลงทุนไม่ได้นะ ประมาณนี้ผมก็เลยมาถูกต้องมันก็เลยได้อย่างที่ทำไงประมาณนี้อันนี้เล่าคร่าวๆให้ฟังดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่าตัวคุณเองมีโอกาสมีความสำเร็จในเรื่องการงานมีความโดดเด่นแล้วมีโอกาสที่จะ ฟื้นฟูสถานการณ์ความรู้สึกกับสิ่งที่มันอึดอัดไปมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับแล้วทีนี้การงานก็จะโดดเด่นมีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่คุณอาจจะต้องพักตัวเองนิดนึงนะครับ Nine of Cups พยายามเอาตัวเองออกจากปัญหาแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์แล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาแล้วพยายามเปิดรับพลังงานดีๆแล้วคุณจะได้รับพลังงานดีๆอีกครั้งหนึ่งทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินเนี่ยนะครับได้ไพ่ใบนี้ Six of Pentacles กับไพ่2เหรียญนะจริงๆ2เหรียญเนี่ยไม่ได้เป็นไพ่ที่แย่ที่สุดนะครับแต่ไพ่5เหรียญคือแย่สุดเนาะดังนั้นเนี่ย6เหรียญคือมีกินมีใช้นะครับนะมีกินมีใช้ไม่อดแต่ก็ไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคกลางๆส่วนไพ่2เหรียญคือต้อง balance ระหว่างรายรับและรายจ่ายต้องหมุนเงินนะครับนิดนึงแต่ก็ประสบความสำเร็จได้นะครับแปลว่าการงานถืออยู่ในขั้นประมาณสัก5หรือ6เต็ม10ก็คือผ่านเกณฑ์ครึ่งหนึ่งนะครับการเงินเนี่ยได้ประมาณครึ่งครึ่งนะรายจ่ายเนี่ยมาครึ่งหนึ่งรายรับครึ่งหนึ่งพูดง่ายๆหมุนทันพอดีเลยนะครับราศีมีนลัคนามีนเกณฑ์ของการเงินเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเป็นตำแหน่งนิจนะครับมันแล้วโคจรส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงภพวินาศจึงทำให้เกิดเงินรั่วไหลหรือเงินที่ต้องจ่ายออกไปนะครับนะมันจะมีอะไรให้ต้องจ่ายเช่นอาจจะต้องดูแลสุขภาพอาจจะต้องดูแลในเรื่องของ บุตรหลานต่างๆค่าทงค่าเทอมนะครับการส่งเสียเลี้ยงดูต่างๆแบบนี้ก็เป็นไปได้ทำให้ชาวมีนลัคนามีนต้อง balance ในเรื่องของการเงินนะครับรายรับรายจ่ายแต่รายรับก็ยังถือว่าหมุนได้โอเคดีในระดับที่ดีนะครับไม่ถึงกับว่าขาดมือแต่ตึงมือเล็กๆบ้างแล้วก็หมุนได้คล่องพอดีเลยประมาณนี้นะครับก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ยังถือว่ายังต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับทีนี้เราก็จะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปฟื้นฟูสถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นสำหรับชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ Boopaya59 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ